บัดนี้เราอนุญาตให้ตัวเราเองเป็นอย่างที่เราปรารถนาแล้ว เราจะไม่มีวันเลิกทำสิ่งที่เราใฝ่ฝันเป็นอันขาด นี่คือถ้อยคำประกาศอันยิ่งใหญ่ เราไม่ได้เกิดมาในโลกนี้เพื่อความพ่ายแพ้ แต่เราจะมีชีวิตอยู่ในโลกนี้เพื่อเป็นแสงสว่างให้กับโลกและตัวตนที่แท้จริงของเรา จูนจิต Mindset DNA เขียนโดยอาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุข Super Tuner ผู้ค้นพบการวางระบบจิต Mindset และวิธีการใช้ชีวิต เสียงอ่านโดย จีน่า Jumping Love by The Master Coach Academy บทที่ 7 episode ที่ 2 เราจะเป็นแสงสว่างให้กับตัวเราเองและผู้คน เราจะใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้ด้วยวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนที่สุด โดยมีชีวิตอยู่อย่างงดงาม แข็งแกร่ง อุดมสมบูรณ์ และมีความสุขที่สุด เรามีชีวิตอยู่เพื่อให้ทุกขณะจิตทุกๆลมหายใจ เต็มไปด้วยความซาบซึ้งและความอิ่มเอมในชีวิตของเรา ทุกวินาทีและตลอดเวลา นี่คือการจูนจิต Mindset ผ่าน DNA ในเวอร์ชั่น 7.0 ซึ่งเป็นกระบวนการการค้นพบสัจธรรมและธรรมชาติอันยิ่งใหญ่ ในจิตวิญญาณของเราอย่างแท้จริง เพื่อให้เราได้ค้นพบศักยภาพที่ยอดเยี่ยม เพื่อให้เราได้ส่งหัวใจและความรักที่บริสุทธิ์ให้กับโลกใบนี้ เพื่อให้เราได้สั่นสะเทือนหัวใจที่ทรงพลังให้กับโลกนี้ เพื่อให้เราได้ค้นพบสัจธรรมชีวิตอย่างแท้จริง เพื่อให้เราได้มองเห็นแก่นแท้ความเป็นจิตวิญญาณอย่างแท้จริง เพื่อให้เรามองเห็นถึงแก่นแท้ความเป็นมนุษย์ และเพื่อให้เราบรรลุถึงธรรมชาติอันยิ่งใหญ่ของจิตที่บริสุทธิ์ ขอให้พวกเราทุกคนทำสมาธิ และเชื่อมจิตกับผมผ่านตัวอักษรในหนังสือเล่มนี้ แล้วรับรู้ถึงพลังอันไม่มีขีดจำกัด ไม่มีขอบเขต ไม่มีที่สิ้นสุด ของจิตผ่าน DNA ที่เรากำลังจูนจิต Mindset เชื่อมกันนี้ จงรู้สึกถึงพลังงานที่เชื่อมต่อกับผมกำลังไหลผ่านเข้าสู่หัวใจ และดวงวิญญาณของพวกเราทุกคน เราจะเป็นแสงสว่างให้กับตัวเอง เราจะเป็นแสงสว่างให้กับความรัก อันอุดมสมบูรณ์ เราคู่ควรที่จะได้รับความรัก และแสงสว่างที่ยิ่งใหญ่ที่สุด พวกเราจะเข้าถึงกระบวนการจูนจิต Mindset ผ่าน DNA ได้ เมื่อเราเคารพความเป็นมนุษย์ของตัวเอง ของคนอื่น เราจะรักตัวเองอย่างสุดหัวใจ พอๆกับที่เรารักเพื่อนมนุษย์ และคนอื่นอย่างสุดหัวใจ เราจะไม่ติดยึดกับสิ่งที่ทำให้หัวใจของเราเศร้าหมอง แต่จะยิ้มแย้มกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เราจะเชื่อมต่อพลังจิตและสมาธินี้ เพื่อเป็นแสงสว่างให้กับตัวเราเอง ให้โลกใบนี้ ให้กับจิตวิญญาณอันบริสุทธิ์ และงดงามของเรา จงบอกผู้คนมากมายที่ค้นพบ และได้สัมผัสประสบการณ์ยอดเยี่ยมนี้เช่นเดียวกับเราว่า เขาก็มีแสงสว่างเช่นเดียวกับเรา เขาก็เพชรเม็ดงามในตัวเอง เพียงแค่ยอมรับวิวัฒนาการจากคาร์บอนที่กลายมาเป็นเพชร แล้วจะรู้ว่าพวกเราทุกคน ต่างเป็นเพชรที่ส่องสว่างอยู่ในตัวเราเอง พวกเราทุกคนต่างเป็นเพชรน้ำเอกที่กำลังเปล่งประกาย รัศมี จากการหล่อหลอมขัดเกลาผ่านกาลเวลา ขอให้เราทุกคนได้ใช้จิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ เพื่อบรรลุจิตวิญญาณที่สูงส่ง ถึงเวลาแล้วที่เราต้องจูนจิต Mindset ผ่าน DNA เพื่อบอกกับตัวเองว่า เราควรคู่ที่จะใช้ชีวิตอย่างอุดมสมบูรณ์ เราควรคู่ที่จะมีชีวิตอยู่ เพื่อเป็นแสงสว่างและรัศมีอันอุดมสมบูรณ์ ให้กับตัวเราเองและโลกใบนี้ เราควรคู่ที่จะใช้ชีวิตอยู่ด้วยความรัก และความดีงามแห่งดวงวิญญาณ เราควรคู่ที่จะใช้หัวใจและจิตสำนึกรู้ไปสู่เป้าหมายที่สูงส่ง เราควรคู่ที่จะหลุดพ้น จากปลักโคลนและกับดักที่ทำให้เราต้องลุ่มหลงและเสียเวลา เรากำลังเข้าถึงปัญญาญาณอันบริสุทธิ์ที่เราได้ดื่มด่ำกับความรู้สึกสงบสุขจากดวงวิญญาณอันลึกซึ้งผ่านกาลเวลา นับแต่วันนี้เราจะใช้ชีวิตเพื่อเป็นแสงสว่างให้กับโลก เพื่อให้เราหลุดพ้นจากการถูกกักขังและเหนี่ยวรั้ง เพื่อให้เราหลุดพ้นจากความรู้สึกผิดและยอมจำนน เพื่อให้เราทุกคนให้อภัยและถนอมรัก เพื่อให้เราทุกคนบรรลุถึงความรัก ความศรัทธาจากหัวใจอย่างแท้จริง และเพื่อให้เราบรรลุถึงธรรมชาติแห่งจิตใต้สำนึก ขอให้เราทุกคนจูนจิต Mindset ผ่าน DNA กับผมอีกครั้ง ด้วยการเชื่อมต่อจิตวิญญาณ จิตสำนึกรู้และตั้งรหัสจิตที่ยอดเยี่ยมที่สุด จงเชื่อมต่อกับผมอีกครั้ง เพื่อตั้งรหัสสายพันธุ์ DNA ในระดับ 7.0 ซึ่งเป็นเวอร์ชั่นที่อัปเดตที่สุดในเวลานี้ ขอให้เห็นภาพของความรักที่มีต่อชีวิต ขอให้เห็นความรักที่มีต่อตัวเอง ขอให้เห็นความรักที่ทำให้มีความสุขจากการได้ใช้ชีวิตตามที่ปรารถนา โปรดเชื่อมกระแสจิตกับผม โดยไม่ต้องทำอะไรเลย เพียงแค่รู้สึกถึงผม คิดถึงผม นึกถึงใบหน้า ท่าทางของผม การเชื่อมต่อทางจิตวิญญาณจะเกิดขึ้น ได้อย่างง่ายดายที่สุด ขอให้เชื่อมต่อชีวิตของเราด้วยความรัก ขอให้เราเชื่อมต่อจิตวิญญาณด้วยความรัก ความดีงาม ความอุดมสมบูรณ์ และความสุขที่แท้จริง ได้เกิดขึ้นกับชีวิตของพวกเรา ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ขอให้เชื่อมโยงพลังความรักมาสู่หัวใจของพวกเราพร้อมกัน ขอให้เชื่อมโยงความรัก มาสู่ดวงวิญญาณของเรา ขอให้เชื่อมโยงจิตสำนึกรู้แห่งดวงวิญญาณ ผ่าน DNA ไปสู่ผู้คนและตัวผม ทุกอย่างที่เราแสดงออกกำลังปลดเปลื้องพันธนาการที่กดดัน ทุกทรมาน ความรู้สึกผิด และคอยหลอกหลอนและซ้ำเติมใจตลอดมา เพียงแค่จูนจิต Mindset ผ่าน DNA และบอก กับตัวเองพร้อมกับผมในวินาทีนี้ว่า มีความสุข มีความสุข เราคู่ควรกับความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต เราคู่ควรที่จะใช้ชีวิตอย่างงดงาม และสว่างไสว เราคู่ควรที่จะเป็นแสงสว่างให้กับตัวเอง ดุจดาวฤกษ์ เราคู่ควรที่จะมีความรัก และมีความสุขในดวงวิญญาณทุกลมหายใจ เราคู่ควรที่จะใช้ชีวิตอยู่กับการจูนจิต Mindset ผ่าน DNA ตลอดเวลา เราคือ DNA อันเป็นเผ่าพันธุ์ที่มีความอุดมสมบูรณ์และงดงามที่สุด ขอให้พวกเราทุกคนใช้ชีวิตเพื่อเป็นแสงสว่างให้ตัวเอง ขอให้พวกเราใช้ชีวิตเพื่อเป็นแสงสว่างที่สูงส่ง ขอให้เราใช้ชีวิตเพื่อเป็นแสงสว่างแห่งจิตวิญญาณอันประภัสสร ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขอให้พวกเราทุกคนฝึกฝนการจูนจิต Mindset ผ่าน DNA ในเวอร์ชัน 7.0 ทุกวัน แล้วพวกเราจะได้รับประสบการณ์จากคลื่นความถี่ที่ปรับระดับ DNA และจิตสำนึกรู้อย่างแท้จริง ถึงเวลาแล้วที่เราจะได้รับประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมและสุดยอดที่สุด ถึงเวลาแล้วที่ชีวิตของพวกเราทุกคนจะได้ตระหนักรู้ถึงวงจรแห่งการปฏิวัติชีวิตไปตลอดกาล ถึงเวลาแล้วที่ต้องตัดสินใจเลือกชีวิตของเราเอง ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอนที่ได้มาอ่านหนังสือเล่มนี้ หรือฟังหนังสือเล่มนี้ ขอให้รู้ว่าเรากำลังถูกเลือกจาก DNA ของตัวเราเอง เพื่อพิสูจน์และเปิดเผยตัวตนที่ยิ่งใหญ่ของเราให้โลกและจักรวาลรู้ว่า เราเกิดมาทำไม และเราจะใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้อย่างไร นี่คือการเปิดรหัสของการจูนจิต Mindset ผ่าน DNA เพื่อบอกว่าเราจะใช้ชีวิตเพื่อเป็นแสงสว่างให้กับดวงวิญญาณของเราและโลกใบนี้ไปตลอดกาล เราจะเป็นแสงสว่างให้กับตัวเราเองและโลกใบนี้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ซึ่งก็คือการให้ ยิ่งให้ยิ่งได้ ยิ่งรัก ยิ่งทำความดี แล้วความอุดมสมบูรณ์ ความบริสุทธิ์ ความมั่งคั่ง ความร่ำรวย จะเกิดขึ้นกับชีวิตของเราได้อย่างง่ายดาย จงจูนจิต Mindset ผ่าน DNA ทุกคืนวัน ตามแบบฝึกหัดที่ผมได้ถ่ายทอด และบอกเล่ามาตั้งแต่ต้น ขอให้เลือกทำแบบฝึกหัดด้วยตัวเอง หรือสอบถามกับผมโดยตรง จงอย่าให้เวลาสูญเปล่าไปวันๆ แต่จงใช้ชีวิตเพื่อเป็นแสงสว่างและความรักอันบริสุทธิ์ให้กับตัวเราเอง จงใช้ชีวิตเพื่อเป็นแสงสว่างของความรักและความดี เพื่อให้ชีวิตของเราเป็นแสงสว่างให้กับโลกและผู้คน จงใช้ชีวิตเพื่อเป็นแสงสว่างผ่าน DNA ไปสู่ความสำเร็จ ความอุดมสมบูรณ์ และมีโชคดีอย่างแท้จริง จบ บทที่ 7 episode ที่ 2 ด้วยรักจากหัวใจ อาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุข Super Tuner